วะกาลฟิรเอาน์ ซะรูนี อักตุลมูซา วะมันมะอะฮ์ วัลยัดอุร็อบบะ ฟิรเอาน์เนี่ย พอเสนาบดีที่ปรึกษาเสนอว่าให้ฆ่าลูกหลานให้หมด ไม่ได้บอกให้ฆ่ามูซาฟิรเอาน์ก็เลยบอกว่าทำไมไม่ฆ่ามูซาซะเลย ซะรูนีอักตุลมูซา ปล่อยให้ฉันฆ่ามูซาเสีย อยู่ทำไม อะ วะลิยัดอุร็อบบะฮ์แล้วปล่อยให้มูซาเนี่ยไปขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดูซิว่าอัลลอฮฺตะอาลาจะนะจะช่วยเขาหรือเปล่า อันนี้คือ สิ่งที่ฟิรเอาน์ พูดตอบบรรดาที่ปรึกษาแต่จริงๆแล้ว คำพูดนี้เนี่ยมีการอธิบายว่า เหมือน เหมือนกับว่าจริงๆแล้วฟิรเอาน์เองนี่ก็รู้ รู้ว่า ความจริงอ่ะมันอยู่ฝั่งของมูซาอย่างชัดเจนอยู่แล้ว พูดอยากจะฆ่ามูซาเนี่ยเหมือนพูดพูดกลบเกลื่อน กลบเกลื่อนความรู้สึก กลัวของตัวเอง นะฟิรเอาน์นี่ต้องกลัวอยู่แล้วถ้าไม่กลัวจะฆ่าทำไม ใช่ไหมถ้าไม่กลัวก็ปล่อยให้มูซา ทำอะไรก็ได้สินะจะไปเชิญชวนใครจะไปสอนใครก็แล้วแต่เอาเลยตามสบายแต่ที่ต้องการฆ่าเพราะอะไรเพราะกลัว กลัวความจริงที่มูซาเอามาให้เพราะฉะนั้น ซะรูนีอักตุลมูซาแล้วก็ปล่อยให้วะลิยัดอุร็อบบะฮ์ ปล่อยให้มูซาเนี่ย ขอดุอาจากอัลเลาะห์ตะอาลาเองก็แล้วกัน ทีนี้ บรรดาเสนาบดีเนี่ย ให้เหตุผลว่าทำไมไม่ควรฆ่ามูซา เนี่ยจะบอกว่าวิธีการแบบนี้เนี่ยซุบฮานัลลอฮ์ เราคนโหดเหี้ยมในยุคปัจจุบันเอามาใช้นี่ไม่รู้ไปเรียนกับพวกฟิรเอาน์สมัยก่อนหรือเปล่า เสนาบดีพวกนี้ที่ปรึกษาพวกนี้บอกว่าอย่าไปฆ่ามูซาเพราะถ้าฆ่ามูซาแล้วเนี่ย มันอาจจะมีผลเขาเรียกว่าแรงกระเพื่อมอีกแบบหนึ่ง แทนที่จะแก้ปัญหาให้แบบ ตัด ตัดอะไรก็ได้นะ ตัดไฟแต่ต้นลมมันอาจจะทำให้ไฟนี่ยิ่งลุกลามใหญ่โตเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่หัวหน้า ตาย ลูกน้องเนี่ยอาจจะลุกฮือ อาจจะลุกฮือขึ้นมาแล้วก็อาจจะต่อต้านแล้วลูกน้องเนี่ย จะยิ่งมีกำลังใจ และมั่นใจในตัวของผู้นำของตัวเองมากกว่าเพราะว่าเชื่ออย่างแน่ชัดว่าผู้นำของตัวเองจะต้องเป็นคนจริงอย่างแน่นอนถ้าไม่จริงฟิรเอาน์ก็จะไม่ฆ่า แสดงว่ามูซานี่เป็นตัวจริง ถ้ามูซาโดนฆ่าปุ๊บ คนอื่นๆก็จะลุกขึ้นมาอันนี้คือการมองเกมของใคร ของบรรดาที่ปรึกษาเสนาบดีของฟิรเอาน์ก็เลยบอกฟิรเอาน์ว่าอย่าฆ่ามูซา ฆ่ามูซาไม่ได้ ถ้าฆ่ามูซาเนี่ยไม่จบ แต่ให้ฆ่าลูกหลาน ให้ฆ่าลูกหลานแทนเห็นไหม ซุบฮานัลลอฮ์แต่นะครับฟิรเอาน์บอกว่ายังไง อินนีอะคาฟุอันยุบัดดิลดีนะกุม เอาอันยุซฮิระฟิลอัรฎิลฟะซาด อันนี้เป็นเหตุผลของ ของฟิรเอาน์นะที่อยากจะฆ่ามูซาบอกว่า ฉันเนี่ย กลัวว่ามูซาเนี่ย จะมาเปลี่ยนแปลง ประเพณีของพวกเจ้า ศาสนาของพวกเจ้า หรือ อาจจะสร้างความเสียหายบนหน้าแผ่นดิน โอ้โหเหตุผลแบบ แบบเอ่อเรียกว่าอะไรอะเหตุผลแบบ <laughs> ยังไงเดี๋ยวบางทีก็ขำเหตุผลที่แบบพยายามหาเหตุผลที่จะใช้เป็นข้ออ้างในการที่อยากจะฆ่ามูซาให้ได้เนี่ย แล้วเป็นเหตุผลที่แบบเข้าข้างตัวเองมากๆทำไม ที่ต้องการจัดการกับมูซา เพราะว่ามูซาเนี่ยมันจะต้องสร้างความเสียหาย มันจะต้องมาเปลี่ยนมันจะต้องมาทดแทนประเพณีต่างๆที่เราเคยทำมาก่อนหน้านี้ นะที่เราเคยบูชานั่นบูชานี่ถ้ามูซามาอยู่กับเราเนี่ยจบกัน